สวัสดี
<laughs> สวัสดีกันด้วยวันนี้ก็มาพบกับรายการ Funny Game วันนี้ก็จะมาเล่น map กระโดดกัน ซึ่งวันนี้ก็จะมาแข่งกันกระโดดเนาะโอเค ซึ่งวันนี้มาแข่งกับอ่านารกรหนึ่งเก้าแปดศูนย์นั่นเองเนาะโอเค channel เขาก็ NTT CHANEL เดี๋ยวจะทิ้ง
มา
Link channel ไว้ให้เลยนะ
แข่งเลย
โอเค มาอ่านมาอ่านก่อนดิ
มันจะกระโดดจะอ้าน
มา มาอ่านก่อนดิ
มันจะกระโดดจะอ้าน
เฮ้ย ภาษากลาง อ่านให้ฟัง อ่านให้ฟัง
ต้องหาโว้ย
อ่านให้ฟัง
หนี แม่ไม่ได้สร้าง โอ
โดย
X X underscore แอบโมอะไร ยูทูบเบอร์อะไรก็ไม่รู้ ยูทูบเบอร์ทานแล้วก็อะไรไม่รู้
โอเค
แล้วก็แบบกระโดดจะ ไปเริ่มกันเลย อะไรก็ไม่รู้เฟซบุ๊กเหรอ
นี่ล่ะ นี่ นี่ล่ะ อ่าน
ขอให้สนุกนะแฮปฟัน
เอ้นึกว่าจะอ่านไม่ได้โอเค เดี๋ยวขอปรับตอนเช้าแป๊บ
มันจะกระโดดจะอ้าง
ไล
มันจะกระโดดอ้างปึ๊บปึ๊บกระโดดหนี
โอเค <laughs> อ๋อกระโดดละอ๋อกระโดดแล้ว นี่ กระโดดละ กระโดดละ โอเคไร้สาระมากพอ สามารถตีการตกได้ เอาเปล่า ใครใครถึงก่อนคนนั้นชนะ คนแพ้ให้ทำอะไรดี หืม หืม
โคตรลุก คนแพ้ให้แสดงตัวตนของช่องตัวเอง
ได้
ให้เปิดเผยให้เปิดเผยหน้าที่ของช่องตัวเอง
เออได้ ได้ ของแค่นี้มันง่ายๆอยู่แล้ว
เดี๋ยวเจ๊เผยให้เอง
ของแค่นี้มันง่ายอยู่แล้วไอ้น้อง
น้องโอ้
<laughs>
เนี่ยตรงนี้กระโดดยาก
รู้วิธีเซฟเปล่า
แล้ว save จุดแล้ว save จุดตรงไหนอะ
ตั้ง อ่ากดที่รูปไขควง แล้วกดส่ง แล้วก็ตั้งจุดนี้ไปจุดส่ง แล้วพอเวลาจะว่าไปก็กดที่ส่ง เข้าใจ
อ๋อ เตะ
เออ ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะอู แล้วโอเค ใครถึงก่อนคนนั้นชนะก็อึ๊บ
ก็เคย ก็ยังไม่ได้ยังไม่เคยเล่นเลย
<laughs> แมปนี้ก็เป็นแมปเก่านะที่เคยเคยเล่นไปแล้ว เนาะโอเค เออ ประมาณสักกี่โมงเดียวจะ stream เปล่า คือก็ยังไม่รู้เลยว่าทำไมเสียงมันถึงไม่ออกตอนที่ stream ตอนเช้าไป เนาะโอเค มา มาแข่งกันกระโดดต่อไปดีกว่าจะตายแล้ว จะตายแล้ว โอ้ไม่
บ้านอยู่ไหนอ่ะ ฮะ
หื
ตายอ่ะ
ตาย
เฮ้ยเฮีย
เด็ดไปเลย
ตัวละวะเฮีย เอ้ยตัวละวะ
ฮันนอ
ทำไงดี
ฮันนอฮันนอผ่านมาได้
จะทำยังไง ไอ้ท่าตัว
อ่าฮะฮะฮะโอ้ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวท่าก็ได้เนาะโอเคมา ก็เป็นอย่างนี้แหละโอ้
รอไปที่ท่า
เออโอเครอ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 ก็ได้เนาะโอเคถ้าท่านี่มันคือท่าอิฟอะไรประมาณนี้เนาะโอเค
เหี้ย
ไป เร็วๆรออยู่รออยู่ โอเครออยู่
ตายแล้วนะ เกมอ่ะ
มาละอ่ะ ก็มาแข่งกัน ใครถึงก่อนคนนั้นชนะ <laughs> อย่างชั่วร้าย อู้แค่นี้มันจิ๊บจิ๊บไปแล้วแล้วเขาบอกเซียนเซียนเซียน
อีโว้ เฮ้ยเหี้ย
เขาบอกเลยว่าเซียน
กูตาย อ้าว
ไล
เราไม่เคยเคยก็
โอ้เกือบถึงเส้นชัยแล้วเนี่ย โอ้แค่นี้เอง
อะไรวะ
ก็อัดไปสี่นาที
แล้วก็โดนลาวาที่ไหนวะ
หึ
โอ้ ก็โดนลาวาแล้ว เอาวัดมันแดง
โอเค
เอาวัดมา
โอเคกำลังไปได้สวยเนาะโอเคก็อาจจะเงียบๆไปหน่อยคือแบบยังลุ้น
ท่าตัว
อ่ะรอรอ รอไม่ใช่ท่า
รอด้วย
เออรอด้วย ลองพูดดิ ลองลองพูดดิรอฉันด้วย <laughs> ลองพูดลองพูด ลอง เฮ้ยลองพูดดิ รอฉันด้วย
รอด้วย รอด้วย
เอาแบบ เสียงแบบเข้มๆหน่อยดิ เสียงเข้มๆหน่อย
โอ้ คนนั้นนะเอาวัดมานี่มาวันนั้นนะ
เอาเสียงเข้มๆหน่อย
เอาวัดมานี่มาวันนั้นนะเอาวัดเอี้ย นัด นัด
ฮะ
นัด
ฮะ
กูกดที่ได้มาอยู่น่ะด่านแรกอ่ะ
อะไร
กูสร้างจุดเกิดมาที่ด่านแรกอ่ะ
นาน ต้องเริ่มใหม่ <laughs> อูแค่นี้มัน
อ้าวเริ่มมาดีกว่าปะ
หืเอาไม่ใช่เดี๋ยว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 จะรอเดี๋ยวจะรอเดี๋ยวจะรอเดี๋ยวจะรอ
เอาเริ่มมาดีกว่าปะ
เดี๋ยวจะรอ
โอเค
จะรอ
ลากทุ่มดึงมันไปได้เปล่าวะ
รอ โอเค ฮะ
ดึงไปได้หรอดึงไปได้หรอ
เอ่อดึงไม่ได้ ดึงไปไม่ได้
เออพูดเดียว โอ้ยเหี้ย มาเราห้ามฉันแสนมา
เอาเร็วเร็ว
ชายใด ใจฉัน
โอเคก็กว่าจะรอมาได้ก็ถือว่าใช้เวลาไปเกือบห้าชั่วโมงกว่าเราเล่นเราเล่นเราเล่นโอเคไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะโอเคก็มาเลยดีกว่ามา <laughs> มาเก็บกันต่อเลยอึ๊บอึ๊บเมื่อกี้พูดเล่นพูดเล่นไม่ถึงห้าชั่วโมงเนาะโอเค มาก็ดูตามเวลาไปได้เลยเนาะโอเค ก็ถ้าใครแพ้ก็จะเอารูปขึ้นหน้าจอเลย ฮ่าฮ่าฮ่าหลายคนคนรู้ดีประมาณนี้คือเทียเอ่อเอ้ยตก โอ้ไม่ฉันจะแพ้เจ้าอย่างนั้นหรือไม่มีทาง
อะไร
อย่าต่อยฉัน อึบอึบ
อะไร
อึบอึบไม่ให้ไม่มีทาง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  อึบอึบ อึบอึบ เย้โอเคมาถึงก่อนซะแล้วโอ้โห เจ้าแพ้ไปซะจนได้เนาะโอเค
อ้าว อันเนี้ยกะ
แค่นี้
อันเนี้ยกะอันนั้นอ่ะ
ง่ายง่าย ง่ายๆเนาะโอเคก็ชนะไปอย่างเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะเอารูปขึ้นปกเลยเนาะโอเคปกคลิปเลยมามามาจบปิดคลิปโดยการกระโดดฆ่าตัวตายมานี่มานี่
เอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่ายังยังโอเค
<laughs> อะไร อะไรอะไรอะไรไม่มีทาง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 อะไร
หยุดเลย หยุดเลย เอา เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ดูนะ
อะไร อะไร อย่าบอกนะว่า
พี่อ่านบอกครับกดพี่ทำแล้ว
<laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา เนาะโอเค
เออคลิปคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจบ
มาอยู่ไหน มานี่ดีมาดิจะจบปิดคลิปแล้วอยู่ข้างหลังเนี่ย
นะ นะ ยังเราพูดก็คือ
<laughs> โอเคก็ นี่แหละโอเคมาเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะจบปิดคลิปแล้วสตันไปห้าวิ ห้าวิแจ็ค โอเคก็เห็นอย่างเนาะโอเค
ค่ะ
บอกแล้วอย่ามาแข่งกับพี่เรื่องกระโดดเนาะโอเค มาโอเคมาจบปิดคลิปกัน อยู่ไหนอย่าต่อย
เอาจริงว่าจะนำมือมากกว่านะเพราะว่ามัน กดผิดไง
มาโอเคมายืนก่อนมายืนก่อนดิ เฮ้ยไปยืนนี่ก่อน
มา
อ่ะโอเค
โอเคมา
ยืนใต้ต้นไม้กันเนาะโอเคโอ้ย โอเค
อะไรกับฉัน
โอ้ย โอเค ตกตายดิตกตายตกตาย ตกตาย ตกตายดิ
ไม่
ได้ได้ ได้
มาสิมาได้มาเลย
โอเคก็จะจบพี่คลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวจะเอารูปขึ้นหน้าปกไว้เลยเนาะเดี๋ยวก็จะเอารูปที่หน้าเออเออ
เราจะเอารูปเดี๋ยวเราจะเอารูปหน้า คอมเมนต์คอมเมนต์ เอารูปหน้าขึ้นคอมเมนต์
<laughs> โอเค ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเนาะโอเคมาคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนละไปละอ่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยโอเคคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนละไปละบาย
เหี้ย
โอเค ไปละ ไปละ